นันรวมพลกันแบบนี้ชาวแกงพระนางนิวเจนช่อง3ากว่า30ชีวิตนำทีมโดยริวชีรวิทย์น้ำฟ้าจอบไมกี้ยะดามายาและอีกเพียบเดินขบวนสวยหล่อส่งความสุขและรับพรกันหลายฝ่ายหลายรายการทั่วตึกมารินนโดยเข้าสวัสดีปีใหม่และรับพรมงคลจากผู้บริหารช่องสางคุณตู่ปิยวดีคุณดิวปิ่นกมลคุณสมรักษ์นรงวิชยัยและมาอวยพรแฟนๆสีสันบันเทิงกันแน่นห้องข่าวแจกความคึกคักสดใสต้อนรับปีใหม่ปีมังกรกับผลงานละครปังๆแน่นๆเลยค่ะ นี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกๆคนก็ได้ไปสวัสด,ดีปีใหม่กับผู้ใหญ่มานะคะก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะบรรยากาศวันนี้ก็อบอุ่นมากเลยเนาะสีสันก็ค่อนข้างหลากหลายมากดีใจที่ได้เจอทุกคนค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยมาแบบว่า เจอเยอะขนาดนี้เหมือนกันก็เจียวจ้าวดีวค่ะสนุกดีเราก็ได้รับพรเป็นของขวัญปีใหม่จากผู้ใหญ่ช่อง 3, ามครับผมวันนี้ก็อิ่มเอมหัวใจมีความสุขมากเลยครับปีแรกของผมเลยใช่ครับผมทีไ่ได้รวมตัวกันหลายคนมากขนาดนี้ครับผมตื่นเต้นมากหัวใจเต้นตุ๊บๆุ๊บตุ๊บตุ๊บ,บดีใจครับคือเวลาได้มาอยู่รวมกันเยอะๆแบบนี้มันรู้สึกแบบว่า อนนบอุ่น <c oughs> ได้มาพูดคุยได้มาแบบรวมตัวกันวันนี้ก็คือเตะบอลช่องได้เลยนะจริงๆอ่ะวันนี้ <c oughs> เพราะว่าครบแล้วหวังว่าปีหน้าเราจะได้รวมตัวมารับพรจากผู้ใหญ่อย,อย่างนี้เรื่อยๆอยากเห็นหน้าอยากเจอพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม